สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่อีกแล้วนะครับกับร้าน Beat Bike Shop นะครับผมวันนี้เราก็มาลุยกับสาย touring กันหน่อยนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Versys 1000 และ Versys 650 เลย 2 คันนี้พร้อมออกทริปอย่างมากเลยนะครับเรามาดูกันว่า 2 คันนี้แตกต่างกันอย่างไร 2 คันนี้นะครับปีเดียวกันนะครับนั่นคือปี 16 ปีเดียวกันเลย อย่างที่รู้กันนะครับฝั่ง Versys 1000จะเป็นเครื่อง 4 สูบเรียง ส่วน Versys 650 นะครับจะเป็นเครื่อง 2 สูบเรียงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์ของ Versys 1000เนี่ยเครื่องมันจะเป็นซีรีส์เดียวกันกับ Z 1000หรือ Ninja 1000นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเหมือนกันมาก จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเหมือน Ninja 1000เลยก็ว่าได้เพราะว่ามี traction control อะไรเหมือนกันหมดเกือบทุกอย่างแค่เขามีรูปทรงที่สูงกว่า Ninja 1000ครับเบาะนั่งทางฝั่ง Versys 1000นะครับดูแบบสบายดูแบบเหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่เลย ผมรู้สึกว่าถ้าขับทางไกลคันนี้สบายมากๆส่วน 650 เบาะนะครับเป็นเบาะปกติขับทางไกลผมว่าก็ไม่เมื่อยเหมือนกันเพราะเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันแต่ก็ใหญ่สู้ของ Versys 1000ไม่ได้ส่วนน้ำหนัก balance ของ Versys 1000นะครับน้ำหนักเขาทำมาดีมากๆนะครับทุกส่วนของรถนะครับคือ balance ดีมากๆเวลาตั้งตรงขับไปไหนนะครับรู้สึกว่าคนขับจะไม่เหนื่อยนะครับ Versys 650 ก็เหมือนกัน balance เขาดีมากส่วนสูงของ 2 คันนี้ค่อนข้างที่จะเท่ากันแตกต่างกันไม่มากมีเบรก ABS ทั้ง 2 คันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Versys 1000หรือ 650 นะครับส่วนเครื่องของ Versys 650 เนี่ยจะอ้างอิงมาจาก Ninja 650 หรือ ER6N ก็เป็นได้เพราะเสียงของเขาเป็น 2 สูบเรียงที่คล้ายๆกันนะครับมาครับมาดูโฉมข้างหน้ากันข้างหน้านะครับไปพร้อมกันทั้งสองข้างจานดิสแม็กล้อยางเดิมทั้งหมดนะครับโช้คใสๆนะครับ fairing นะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงตรงไหนเลยมีการ์ดไฟหน้านะครับชิวหน้าแต่งนะครับแต่สามารถปรับขึ้นลงได้ปกติชิวหน้าฝั่ง 650 ก็ปกตินะครับเดิมๆเลยปรับขึ้นลงได้ปกติมีการ์ดแฮนด์ให้นะครับ fairing ของ 650 ตัวเดิมๆเลยนะครับสปอตไลท์นะครับ2คันนี้จัดเต็มนะครับเรียกว่าสาดไฟทีหูตาแตกนะครับมาตัวเรือนไมล์ฝั่ง Versys 1000จะมีความละเอียดของหน้าจอเรือนไมล์นะครับมากกว่าฝั่ง 650 นะครับและตัวถังนะครับไม่มีรอยเลยนะครับใสกิ้งจริงๆนะครับผมปี๊บให้มา 3 ใบทั้ง 2 คันนะครับเรียกว่าพร้อมออกทริปใกล้ไกลไปไหนได้หมดนะครับ swing arm เดิมโซ่สเตอร์ขี่กันไปยาวๆส่วนท่อนะครับฝั่ง Versys 1000นะครับจะเป็นท่อเดิมฝั่ง Versys 650 นะครับจะผ่าท่อมาเสียงก็จะออกแตกนิดหน่อยมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ทั้ง 2 รุ่นกันเริ่มจาก Versys 650 ก่อน เสียงนิ่มๆเดินเบาๆอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ2สูบเรียงในค่ายของคาวาซากินะครับมาฟังด้าน Versys 1000 มั่งนะครับ4สูบเรียงจะเป็นยังไง เสียงแน่นๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเครื่องและท่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้ เสียงเดินเบาก็ดี เสียงตอนเร่งเครื่องก็ดี เดี๋ยวดูไฟ เป็นไง ไฟ เล่นไฟกันหน่อย ไฟเยอะเลยคันนี้ โอเค ลืมเปิดไฟ 650 ให้ดูเปิดไฟ 650 หน่อยครับ เปิดไฟ 650 ดู เป็นไง เปิดไฟ 650 ให้ดูไฟ 650 ก็จะไม่กระพริบอะไรเหมือน Versys 1000นะครับก็ปกติเลยสปอตไลท์สาดไปปกติแต่หูตาแตกแน่โอเคปิดครับเดี๋ยวแบตหมดเป็นไงบ้างครับฟังมาสักพักแล้วข้อแตกต่างระหว่าง4สูบเรียงกับ2สูบเรียงเนี่ยมันเป็นยังไงทีนี้เรามาฟังราคากันบ้างดีกว่ามาฟัง 650 ก่อนราคาซื้อสดของ Versys 650 อยู่ที่ 169,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 179,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นคันนี้นะครับ 9,000 บาทแค่นั้นนะครับผมโหดาวไม่ถึงหมื่นแม่เจ้ามาฟัง Versys 1000 คันนี้ก็เป็นปี 16 เหมือนกันราคาซื้อสดอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 309,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นนะครับ 19,000 บาทนะครับรถถูกรถสวยมากๆทั้ง 2 คันเลยบีเบช็อปนะครับมีโปรโมชั่นนะครับฟรีจัดฟรีโอนและฟรีค่าดำเนินการต่างๆให้ทุกคนกันเลยอย่าลืมนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Facebook และ YouTube ของ Beat Bike Shop ด้วยนะครับพูดคุยซื้อขายกันได้ที่ Line แอดนะครับ BEEZ นะครับและอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันศุกร์2 ทุ่มนะครับกับทางเพจ Beat Bike Shop นะครับร้าน Beat Bike Shop เนี่ยจะไลฟ์สดให้ทุกท่านนะครับได้รับชมมาฟังเสียงรถมาพูดคุยกันได้หน้าไลฟ์สดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับ Versys ทั้ง2คันก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปได้เลยแล้วผมจะรีวิวให้ทุกท่านนะครับชมกันอย่างจุใจกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ